ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องนะครับ พระลึกลับราคาถูกนะครับผม วันนี้นะครับผมนะครับมาใน EP ที่ 25 นะครับผมราคา 500 บาททุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่าน ID Line นะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824940776 นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะผมก็เป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็ไปชมกันที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับ รายการที่1นะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ รายการละ 500 บาทนะครับผมทุกรายการเลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับผมพระปิดตานะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่2เลยนะครับ รายการที่2นะครับผมก็จะเป็นจอบเล็กนะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่2นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3นะผมจะเป็นเหรียญหล่อนะผมพนมมือนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ เป็นเหรียญหล่อพนมมือหลวงปู่รอดนะผมรายการที่3นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่4เลยนะครับ รายการที่4นะครับผมก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่บุญนะครับผมรายการที่4นะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆนะผมมีคราบแบบนี้นะผมรายการที่4นะครับ ถ้าชอบรายการไหนนะผมหรือสนใจรายการใดนะครับให้พี่ๆนะครับแอดไลน์ดีนะครับผมหรือจะโทรสายด่วนมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับผม 0824940776 นะครับผม แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับผมก็จะเป็นพระเนื้อว่านนะพี่หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่5นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่6เลยนะครับ รายการที่6นะผมจะเป็นพระปิดตานะพี่ นี่นะผมเป็นพระปิดตานะผมรายการที่6นะครับ นี่นะครับผมรายการที่6นะครับ รายการละ500 บาทนะผมทุกรายการเลยนะผมจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนนะผมก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะผม นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมก็จะเป็นนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่7นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะผมสวยๆนะผมมีคราบนะผมแบบนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะผมจะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะผมปั๊มซ้ำนะพี่ นี่นะผมเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะผมรายการนี้นะครับ รายการที่8นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่9เลยนะครับ รายการที่9นะผมก็จะเป็นพระนี่นะครับผมเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะผมรายการที่9นะผมองค์เล็กนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะผมก็จะเป็นนะครับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะผมรายการที่10นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม คาบเขียวขึ้นแบบนี้นะผมสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการที่11นะครับ เหรียญนะครับผมมีรอยสึกนะครับเกิดจากการใช้งานนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่12เลยนะครับ รายการที่12นะผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับผมเจริญพรบนนะครับ มีต่อโค้ดมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่12นะครับ ขอบตัดประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่13เลยนะครับ รายการที่13นะผมก็จะเป็นพระปิดตานะผมวัดอนงนะพี่ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะผมรายการที่13นะครับสวยงามนะผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเมฆสิทธิ์นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่14นะครับผม รายการที่14นะครับผมจะเป็นจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่14นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่15นะครับผม รายการที่15นะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผมขอบข้างเป็นจุดไข่ปลาเล็กแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับขอบตัดประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผม รายการที่15นะครับรายการนี้นะครับ รายการละ500 บาทนะครับผมทุกรายการเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับผมรายการที่16นะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่16นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17นะผมก็จะเป็นพระปิดตานะผมหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะผมเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมรายการที่17นะครับ นี่นะครับผม หลังแบบนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับผมเจ้าสัวนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผม นี่นะครับ เหรียญหล่อนะครับผมเจ้าสัวนะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่18นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่19นะครับผม รายการที่19นะครับผมจะเป็นนะครับจอบนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ หรือเสื้อเกาะฝั่งทนนะครับ นี่นะครับผม เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมเสื้อเกาะฝั่งทนนะครับ รายการที่19นะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่20เลยนะครับ รายการที่20นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับมงคลพิบูลนะครับผมมงคลบพิตรนะพี่ มงคลบพิตรนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะผมขอบตัดประมาณนี้นะพี่รายการที่20นะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ถ้าชอบรายการไหนหรือสนใจรายการใดนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824940776 นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผมเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับผมจะเป็นพระเนื้อผงนะพี่ เนื้อผงนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่21นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่22นะครับ รายการที่22นะครับผมก็จะเป็นภาพถ่ายนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับพี่ นี่นะเป็นภาพถ่ายนะครับหลวงพ่อแดงนะครับผม เรียมมาแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับ รายการที่22นะครับ มีรอยจานนะผมด้านหลังนะครับมีรอยจานนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่23นะครับผม รายการที่23นะครับผมจะเป็นพระลีลานะครับผมหนังตะลุงนะครับ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะครับผมรายการที่23นะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่24เลยนะครับ รายการที่24นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะพี่ นี่นะครับผมเป็นตะกรุดนะครับผมถักเชือกลงรักนะครับผมสวยงามนะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่24นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะพี่ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่25นะครับ รายการที่25ก็จะเป็นตะกรุดเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ดอกยาวนิดนึงนะพี่ นี่นะครับผม เป็นตะกรุดเช่นเดียวกันนะครับผม ดอกยาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะผมรายการนี้นะครับ รายการที่25นะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็หมดแล้วนะผม25รายการนะผมรายการละ500บาทนะครับ ทุกรายการนะผมสำหรับช่องทางการติดต่อเลยนะครับ นี่นะครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดนะครับผม LINE ID นะครับ 0824940776 นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะผมเบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ